คำเตือนนะครับคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่คำหยาบนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบคำหยาบก็ไม่ต้องมาดูช่องผมก็ได้ครับช่องผมมีแต่คำหยาบเกือบทุกคลิปเลยไม่เกือบอะทุกคลิปเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Yan ฮีโร่ตัวใหม่นะครับ Yan ก็ฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวที่ ตันจิโร่นะรู้เหมือนกันอย่างนี้ได้ไหม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เว้ย วู้ จี้สัตว์กังฟูโหนี้เลยเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Uncultured brutes, all of them.
แย่งตำแหน่ง ผมเฉย
What do they know of an artist's struggle?
เอ้า อะไรกันนี่ ไม่เลยงั้นผม offlane เลยแล้วกันนะ
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
สำหรับผมว่า Yan นี่เป็นตัวที่ถือว่าก็โกงใช้ได้นะ โห ลำนกตายเร็วชิบหาย
To paint more is to see more.
ไหน
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
อันนี้ก็คือการเล่นครั้งแรกของผมนะครับอ้าวไม่ใช่ก็ตบบอทละ เฮ้ยเอ้ยบดีบดีบดีเอ้ยเอ้ยบดีบดี <laughs> หลบหนีเฮียยัดแม่กลัวแม่งมาจริง
A painting is like a window into the painter's
เห็นเขาบอกว่าออกมูรามาสะจะโกงมากนะครับงั้นผมขอเอาจอเกาะเล็กก่อนแล้วกัน ว่ามูรามาสะมันแพง แล้วก็ออกโอมิอาร์มก่อนนะครับมันจะเป็นการ boost skill นี่
Impasto! Uncultured brutes, all of them.
มาช่วยแล้ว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 โอ้ได้ครับผมได้เห็นปะ ถือว่าเก่งอยู่
Ally has been defeated.
ขอโทษไปก่อน
Enemy double kill.
ตีมังกรเลยครับเพื่อน
An enemy
เอ้ยขอทุบหัวหน่อยดิเฮ้ยตัวใหม่
กันบ้าน Ally has
ตัวผมไม่ใช่ตัวใหม่นะครับผมลืมบอกไอ้เหี้ยนี่ตัวใหม่มากกว่า เฮ้ย เกาะหัวกูแทนว่ะ
An ally has been defeated.
อยู่นี่ใช่ปะ ขอออกโอมิอาร์มัน
To paint more is to see more.
ผม ยังไม่กล้าสู้ตอนนี้อ่ะเอ้ย เอ้ยมึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปไหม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  เกินไปไหมเกินไปไหมสัตว์อ้าว โอ้ไม่จริงอายาไปลงมารับให้เลย
My master.
นะครับคือก็เรียกว่าสมดุลแหละ <laughs> สมดุลไม่ใช่สมดุลสมดุล <laughs> หรือเปล่า ทุบหัวทุบหัวมาดีมาดีตีเบ้านะตีเบ้านะตีเบ้านะกลัววีล่าว่ะ กูออฟเลนแล้วจ้ะ โอ้ไปเลนมา เฮ้ยโอ้โห skill ไม่มีเลย เฮ้ย นี่ไงควายโดนกูลูบพรมไปดิขอได้ไหม เข้าตัวอายะ ผมว่าต้อง boost damage ก่อนโดยการออกโอมิอาร์มนะก็ทีมเราก็ AFK แล้ว ที่ทวิตนะครับโอ้ย ว่าไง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 พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มว่าไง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 ฮะโอ้โห คุณจ๊บ สวย เอ้ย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 กลัวกลัวกลัว อายาก็เดินโดนเนื้อมนะครับ ก็จะมีวีล่าอยู่ตรงนี้ โอเคไม่น่ามีแล้วมั้งมา คลิกรอละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้จี้สัตว์กูตายแน่เลย เอ้ยนิดเดียวเองโอ้ฟอร์เรนอันตีมาก่อนครับท่านผู้ชม
Defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ผมว่ายังไม่ต้องออกสเปียร์ตอน นี้ก็ได้
Creating art on
Enemy bloodbath. Enemy ultimate. Shut down. You have been
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ultimate. Your tower has been destroyed.
บอกแล้วครับทีมไม่มีเมจเหมือนแพ้ไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็อารินไป แจกกันตั้ง4ตัวแล้ว <laughs> อารินแจกไป4ตัวแล้วท่านผู้ชม
It's an entirely new vision.
Impasto!
โอ้โหไม่ถึง วิโร่มา
To paint more is to see more.
วิโร่ สายอะไรเนี่ย ฟอสเคปสโลสโลจัด ตีแบบนี้เรื่อยๆนะครับ มีแท็บด้วยเหรอ
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
ผมว่าผมมาแยกดันดีกว่าเออ
Skill Ultimate
เอ้ยมันสามารถดูได้ว่าดักอะ
ยังไม่พร้อม
Painting is like a window into the painter's mind.
ดัก เฮ้ยผมเห็นฟอร์เรนเดินขึ้นมา หรือเปล่า หรือเปล่าโอเคมันไม่เดินขึ้น
An ally has been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
ต่อไป ก็สเปียร์ออฟลองจีนูส
An ally has been defeated.
ครับ
To paint more is to see more.
เอ้ยเพื่อนไม่อะไรกูแยกดันอยู่เพื่อนไม่อะไรเพื่อนไม่อะไรเพื่อนไม่อะไรทุกคนไม่อะไรครับทุกคนไม่อะไร
Tower. Your tower has been destroyed.
หนึ่ง
Dragon and Slayer have evolved.
ผมไปอีกก็ได้นะแต่เพื่อนกันไม่ไหววะมาช่วยแล้ว
Uncultured brutes, all of them.
มา ช่วยแล้ ว
They know of an artist's struggle.
อ้าวทำไมกูไปแยกดันไว้เฮียแม่งก็กันไหวนี่หว่า เออเดินมาเกาะหัวกูเหรอว่ากูมาแกะแพท <laughs> ไอ้ยาส่วนตัวทุกคน ตายบ่ครับตายบ่ครับทุกคนตายบ่ครับตายครับตายครับน้องหลบหนีอย่าหลบหนี แทรกซึม
Your tower has been destroyed.
หลบหนีแทรก อ้าวเผลอกดซื้อไอเทมเฉยอ้าวเฮียอะไรเนี่ยเผลอกดรันค้าเฉยเอ้ยไม่มีใครไปกันเลย
ไป
เออไอเตะไปกันให้ละโอเคมา ตีไอ้นี่กันครับท่านผู้ชม ป้างสวย
Been defeated.
ขอลองเล่น ขอลอง ไม่น่าหยิบป่าไม่น่าหยิบป่าไปเล่นเลย กลับบ้านไปเติมมานาก่อนนะเพื่อน
เคลียร์คลิปเลนกลางที
โอ้โห
An ally has been defeated. Shut down.
โอ้ยหลบโอ้หลบไม่ทันทุกคนนิดเดียวเองโอ้โหโดนไอ้ตัวใหม่ฆ่าไอ้เหี้ยคิดภาพ
An ally has been defeated.
อย่าง7 คิวเวอร์เวอร์ไปเปล่า ตัวมันแรงครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจ
ยังไม่พร้อม
ผมว่าจะเอาฟิกเกอร์มาวะ
An enemy has been defeated.
โอ้วิ่งหนีวิ่งหนีดิวิ่งหนีดิว่าพวกวิ่งหนีดิ จึ๊บจึ๊บผิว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 จัดผิวจัดผิวจัดนี่หลบหลบล็อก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 ซีซาล็อกซีซาเพื่อนเป็นไงเท่ปะ เมื่อกี้เป็นเทคนิคที่มันใช้ได้เกือบทุกตัวนะครับ ก็คือไม่ใช้แค่กับ Yan หนึ่งตัวเดียว ก็คือการเข้าไปตีเมื่อกี้นะครับ อย่างที่ผมอันเดี๋ยวผมจะรู้ฮะ
Others must be creating art on Dream Mountain.
อย่างเมื่อกี้ นะครับผมก็ไปตีเพื่อเอา stack ตีนะครับ เฮ้ย ตาย อ้าว โห
Enemy ultimate.
ตัวอะไรตีกูมั่งวะเนี่ย โห ไอ้เหี้ย แม่งโคตรแรงกันอะ ไฟฟ้าบบูได้ปะด่วน เดี๋ยว โอ้ยเจ็ดแม่โคตรเยอะเลย ไปแล้ว
An enemy.
ไปเร็ว แม่งเยอะชิบหาย จึ๊บ
To paint more is to see more.
เพื่อนไปก่อโหอื่นก่อน ผมว่าตัวมันควรออกแทงจริงนะ คือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่ออกแทงผมตายแน่ ไปก่อหัวกูวะ เขารักกู มีอาญาส่วนตัว ผมมีอาญาส่วนตัวครับท่านผู้ชม
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
จึ๊บ ฟาดแม่งมาหนึ่งทีดิเฮียยัดแม่มึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์นี่ โอ้โหไอ้เฮียไอ้เตะได้คิวเลย จึ๊บ อ้าว
An ally has been defeated.
อ้าว
A desperate painter is the last person you want to
ไม่ต้องไปนี่หรอก กูไปเคลียร์คลิปดีกว่า โอเค ไม่ต้องละ เฮ้ยเวเลส เฮ้ย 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 มึงเวอร์ไปเปล่า มึงเวอร์ไปเปล่า เอ้า ทุกคนผมกด skill ไม่ได้ เอ้า เอ้า
You have defeated an enemy.
ไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้กด skill ไม่ติด ไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไรวะ อันนี้ผมขอเวทป่ามันก่อนนะครับ
Has been destroyed.
ตาย โอ้ย ตายละ
Down.
แม่ง โดนนี่เลย ผมว่าผมออกดาบแดงดีวะ หรือไม่ดี ออกดาบแดงดีวะ เพิ่มความ เฮ้ย จะก่อสองเล่มเป็นเหี้ยอะไรไปวะ กูถามจริง ไม่ออกแล้วกัน โอ้แต่หยาน10คิวเหี้ยคิดสภาพ แม่งเก่งจัง ตัวแม่งโกงจริงนะครับ
Uncultured brutes, all of them.
เดี๋ยวมาบูแล้ว ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนเอเวอเรสต์อะ
Onslaught.
โอ้แต่ผมยื้อเวลาตีคือแบบโคตรนานอะเนี่ยผมยื้อเวลาตีนานมากทุกคน โอเคโดนแค่นี้ไม่อะไรผมมีอันเวท พลิกหรือพลิกกลับมาชนะเอาไงเพื่อนพลิกมาชนะเปล่า สวยพลิกกลับมาชนะแน่เลย เฮ้ยไปละ <laughs> ไอ้เหี้ยฟอเรนมาไปละไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง เอาเลยไอเตะ นายใช้ คุณว่ามันใจนี่ปะ ตีเลย ขอกันกีฟก่อน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
สวย สวยครับสวยครับไอเตะคือเล่นดีจัดครับตอนนี้ ตีปะตีปะดูตีคนเดียวได้มา เดี๋ยวแทงให้มา แทงให้แทงให้ เอ้ยมาดีมาดีเอ้ยมาดีมาดี มาดีมาดีมาดี โอ้โห ที่หาละ
Onslaught.
เฮ้ยเวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปไหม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 เวอร์เกิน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 ไอ้ยมันเฮียตัวมันเก่งจริงครับท่านผู้ชมไอ้เฮีย แต่เมื่อกี้มันเวอร์เกินไปอ่ะไอ้เฮียก็จะว่ากลับบ้านก่อนนะไปเกาะคนอื่นก็ได้นะ
An ally has been defeated.
แต่เมื่อกี้มันเวอร์เกินทุกคนมันแบบโอ้โห โอ้ผม สุดจริง
To paint more.
ขนาดไฮเตะยังชมอ่ะคิดดูโอ้โห
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน
ตัวมันเวอร์จริง10เอาไอ้เหี้ยที่ว่าชมกูไอ้เหี้ยมึงด่าแม่งก่อนไอ้สัตว์
An ally has been defeated.
ประดับ
Enemy has been defeated.
โอ้ สวัสดีครับน้อง
An enemy has been defeated.
แบบโตมันโกงจริงนะครับผู้ชมไอ้เหี้ยคือแบบโอ้โหโตมันโกงจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่น่ารำคาญว่ะไอ้สัตว์เนี่ย น่ารำคาญว่ะไอ้เหี้ยยัดแม่เอ้ยน่ารำคาญว้าโอ้แม่งเอ้ยโดนล้านเลยแม่งไม่มากันที
An enemy has
โอ้โหแต่โอ้โหเลือดมันเด้งเยอะจัด โอ้ flicker ละ เอาละถึงกัน จึ๊บพอละเจอกันเพื่อนไปเกาะคนอื่นก่อนไปกูไปเติมเลือดเพื่อนไป เพื่อน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจเดินแล้วเห รอ
To paint more is to see more.
สงสัยเขาคนมั่นใจผมมาก
A painting is like a window
มีนี่ อยู่อะ วีลาด้วย
into the painter's mind.
ไม่น่า ไหว มีเลสก็มี เอาเลยเหรอ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอา เอาโตผมค้างแล้วเอา
An ally has been defeated.
โอเคจังหวะนี้แหละ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไม่มีใครไปช่วยเลย
Kill. Aced. Enemy triple kill.
ถือทว่ามัน ถือทว่าแบบเราแพ้นะ โทษแหลก ไม่แต่ไอ้นี่อ่ะไอ้อเลนกับไอ้อเลนอ่ะทำไมไม่มาช่วยผมอ่ะคือแบบโอ้โหไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมถึงแม้เราจะแพ้อย่างน้อยเราก็มารีวิวอะสมใจอยากอะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟังก่อน
จะบอกครับว่า Yan เป็นตัวที่ผมว่าเล่นยากมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น Yan จริงๆก็ต้องฝึกเหมือนฟอเรนติโน่นะครับโอ้โหเป็นตัวที่รู้สึกปวดมือมากครับไอ้เหี้ย เซิร์ฟอัปเดตแล้วตอนนี้กรุณาอัปเดตตัวเกมพร้อมพบฮีโร่ใหม่ Yan เฮ้ยระบบกำลังสร้างโพสเอ้ยโหมีงี้ด้วย นี่เหรียญเงิน fighter มาถึงก็ได้เหรียญเงินแล้วเหรอ MVP ก็ได้ด้วยอ่ะ ตัวมันเก่งขนาดไหนคุณผู้ชมก็รู้ผมเล่นไม่กี่นาทีเนี่ยโอ้โห24 นาทีเจ็ดไม่ได้ตัดไหวไหมนะ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวใหม่แม่งเอ็มไอ้เหี้ยตัวใหม่ทีมเขาว่าเอ็มไอ้เหี้ย คุณดูดิครับว่าแบบ Yan มันเก่งขนาดไหนคุณลองดู damage ดิ โอ้เยอะสุดในเกมด้วยนะไอ้เหี้ยเก่งขนาดไหนแล้วคือรับ damage โอ้โห เกือบพอๆกับไอ้วิโรนะแต่วิโรเป็นแทง คือแบบโอ้โหถือซะว่าแบบ Yan มันโกงแล้วกันนะ teamfight ก็เยอะ เยอะแบบเยอะจัด โอ้โห ผมนี่สร้างไฮไลท์
I picked Dragon Tail. Not the other way around.
ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น Yan นะครับ ก็ ตอนนี้เขาแจกฟรีครับ ตอนนี้เขาแจกฟรีเพียงแค่ทำกิจกรรมครับ วาดรูป <laughs> อะไรนั่นน่ะ ผมจำชื่อกิจกรรมไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมแปะภาพให้เป็นกิจกรรมนี้ครับสำหรับใครที่อยากเล่น Yan นะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เอ้ยส่วน skin ที่จะมาคือผมมี spoil นะ skin Yan น่ะ มีสอง skin ก็ไม่รู้ว่าไอ้ skin นั่นเป็น skin heroic หรือเปล่า ก็มีสอง skin เด้อ